สวัสดีครับ ผมแอดมินบูมนะครับผมกับเพจรีวิวยางเม็ดนะครับผมวันนี้ก็เป็นคลิป ที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ย request มาก็คือเป็นคลิป การ ติดยางเม็ดยาวแบบไม่มีฟองน้ำนะครับผมหลายๆคนเนี่ยทำกันไม่เป็น แอดมินก็เลยจัดให้นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยก็ เป็นไม้ที่จะเอามาติดยางเม็ดเนี่ยเป็นไม้ด็อกเตอร์นอยบ a เออร์รุ่น Firewall Plus นะครับผมนี่ สวยมากๆมือหนึ่งเลยแล้วก็ เม็ดที่จะเอามาติดก็คือ เม็ดยาวไม่มีฟองน้ำนะครับผมแบรนด์สปินลอดรุ่นโดเนนแกนนะครับผม นี่ตัวนี้ ส่วนกาวที่จะเอามาใช้ในการติดเนี่ยเป็นกาวแผ่นของดูนิกนะใช้ดีมากๆตัวนี้แนะนำมีขายแอดมินมีขาย แล้วก็อุปกรณ์เสริมท่อแป๊บ ท่อแป๊บใช้สำหรับรีดยางนะ แล้วก็ กรรไกร มาดูกันครับผมว่าเราจะมาประกอบกันยังไง อันดับแรกนะครับผมก็คือวางไม้ไว้ แล้วก็ ใช้กาวแผ่นนี่กาวแผ่นมันเป็นกาวสองหน้าเนาะเราก็ทำการลอกมันออกมา พอลอกเสร็จปุ๊บ เราก็ติดกาวแผ่นกับตรงนี้ไว้ ไล่ระดับวางนิ่งๆนะครับผม นี่ แล้วเราก็ใช้ท่อแป๊บเนี่ยในการรีดมัน ให้เรียบเสมอกันนะครับ พอติดตรงนี้เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเอายางมันออกมา นี่นะครับ ยางสปินลอดโดเนนแกน ไม่มีฟองน้ำนี่ไม่มีฟองน้ำเห็นไหมเป็นยางเปล่าๆทำอะไรต่อ แล้วก็ จะเอาอีกหน้าหนึ่งของกาวเนี่ยออกมานะครับ แต่ก่อนจะออกมาเนี่ยเรา ตัดก่อนดีกว่า ตัดให้เสมอกับหน้าไม้นะหรือจะเอาเผื่อๆหน่อยก็ได้เผื่อบางคนแบบยางอยากให้มันแผ่นใหญ่กว่านิดนึงบางคนแบบลองๆแล้วก็ขายอะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นทริค เล็กๆน้อยๆ สำหรับคนที่ชอบลองเนาะ ก็ทำการตัด ให้เสมอกันหรือใหญ่กว่านิดๆหน่อยๆก็ได้ไม่เสียหายเนาะ เอาตัดแล้วมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ เป็นรูปไม้ ขั้นตอนต่อมาเราก็ หาจุดลอกกาว2แผ่นออกเนาะ ไหนวะ เจอละ มันจะเป็นพลาสติกมาอย่างนี้เห็นไหม ซึ่งข้างในเนี่ยข้างหน้าเนี่ยกาวมันจะเหนียว กาวมันจะเหนียวมากเพื่อสำหรับติดยางเม็ดยาว พอเสร็จแล้ว เราก็มียางแผ่นสี่เหลี่ยมเราก็พยายามเล็ง มันให้ตรงเนาะ ให้ตรงตาเนี่ยตาสปินหลอดเนี่ยอยู่แถวกลางๆตรงสันไม้ เล็งดีๆ แล้วก็ทำการรีดข้างล่างก่อน ให้มันเสมอกัน หลังจากนั้นก็ท่อแป๊บ รีดไปไม่ให้มันมีฟองอากาศ หลังจากนั้น ใช้กรรไกรนะครับ ตัดยาง ให้เสมอกัน เหตุผลที่แอดมินใช้กรรไกรในการตัดยางเม็ดยาวไม่มีฟองน้ำคือหนึ่งเลย มันไม่เสี่ยงครับบางคนก็ใช้คัตเตอร์นะแต่แอดมินคิดว่าการใช้คัตเตอร์เนี่ย การตัดเม็ดยาวเนี่ยเม็ดด้วยความที่ว่าเม็ดมันดิ้นได้อะตัดไปตัดมามันอาจจะทำให้ยางอะบิ่นเป็นฟันก็ได้แอดมินคิดว่าใช้กรรไกรเนี่ยเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุด แล้วก็ง่ายที่สุดเนาะส่วนคำถามที่หลายคนถามแอดมินมาว่าเอ้ย ยางเม็ดยาวเนี่ยใช้กาวขาวติดได้ไหมคำตอบคือได้นะครับแต่แอดมินไม่แนะนำเพราะว่า เวลาเราจะเปลี่ยนยางเนี่ยเราต้องลอกกาวจากหลังยางออกก่อนและแน่นอนว่าเมื่อเอากาวขาวติดกับยางเม็ดยาวไม่มีฟองน้ำเนี่ยมันลอกโคตรยากเลยครับแอดมินไม่แนะนำนะวิธีที่ปลอดภัยที่สุดแล้วก็โอเคที่สุดก็คือการใช้กาวแผ่นเนาะเพราะว่า กาวแผ่นบางรุ่นบางชนิดเนี่ยมันสามารถดึงออกมาแล้วก็เอาไปติดกับไม้อื่นได้ด้วยอย่างเช่นตัวอย่างอย่างกาวดูดิ ตัวเนี้ยตัวแอดมินที่แอดมินใช้ติดอยู่มันสามารถลอกแล้วเอาไปติดไม้อื่นได้ด้วย แผ่นหนึ่งก็ไม่แพงนะแอดมินขาย 60-70 บาทเอง ขอเล็งก่อน เสร็จเรียบร้อยครับ การติดยางเม็ดยาวไม่มีฟองน้ำกับไม้ปิงปอง นี่ เสร็จเรียบร้อย สวยงาม โอเคพบกันใหม่เทปหน้านะครับผมสวัสดีครับ เสร็จแล้ว